ภาพรวมนะครับกลางยาวเนี่ยเรายังพบว่านะครับภาพรวมยาวๆเนี่ยยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับดูได้จากอะไรล่ะนะครับกราฟแท่งเทียนเห็นไหมครับว่ายังยก bottom ขึ้นเรื่อยๆในกราฟ time frame week นะครับผมนะ week นี้ก็เหมือนกันนะครับก็ถือว่ายกสูงขึ้นมาจาก week กันก่อนนะครับแล้วก็ยังประคองตัวนะครับเหนือกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยมาตั้งแต่ต้นปีนะครับผมแล้วก็มาตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วที่ยังไม่หลุดกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยนะครับห้าสิบ วันนะครับผมเลยนะครับซึ่งตัวเนี้ยเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันใน time frame week เนี่ยอยู่แถวๆประมาณ สามพัน ดอลลาร์เนาะนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่หลุด สามพัน ดอลลาร์เราก็ยังมองว่าเป็นขาขึ้นต่อนั่นเองในส่วนของทองโลกนะครับ time frame day นะครับล่าสุดเนี่ยนะครับกราฟปรับตัวทะลุมานะครับสามสามหกศูนย์ ไปแล้วเราก็ส่งสัญญาณว่าเอ้ยถ้าเกิดว่ามันผ่าน สามสามหกศูนย์ หรือประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยนะครับทองคำน่าจะส่งสัญญาณเป็นขาขึ้นในระยะสั้นอีกระลอกหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้เองนะครับกราฟแท่งเทียนกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันหรือเส้นสีเหลืองตรงนี้ได้แล้วนะครับแล้วทั้งหมดทั้งมวลถ้าดูในมุมของภาพรวมใหญ่เนี่ยนะครับเขากลับขึ้นมายืนเหนือกลุ่ม cloud สีเขียวตัวนี้นะครับหรือกลุ่มก้อนเมฆสีเขียวขาขึ้นนะครับ Kumo cloud นั่นเองตราบใดที่กราฟแท่งเทียนนะครับยังคงเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆแบบนี้นะครับแล้วก็มีเอ่อกลุ่มเอ่อยังยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆได้นั่นหมายความว่าฝั่ง buy ยังได้เปรียบตลาดใน time frame day อยู่นะนะครับฉะนั้นจุดซื้ออีกระลอกหนึ่งถ้าเกิดว่าราคาทองคำมันมีการปรับตัวลงมาส่วนใหญ่นักลงทุนจะไปซื้อบริเวณ cloud ตรงนี้แหละฮะที่ทำหน้าที่เป็นแนวรับหรือเส้นสีเหลืองเส้นสีม่วงเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันหนึ่งร้อยวันตรงนี้นะครับในส่วนของ Gold Spot จะอยู่แถวๆประมาณ สามสามห้าศูนย์ สามสามสามศูนย์ นะถ้าเกิดว่ามันมาชะลอตัวมาอีกระลอกหนึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้าไปซื้อเลยนะครับอันนี้มองกลางๆหน่อยนะนะครับมาดูในส่วนของภาพรวมระยะสั้นกันหน่อยสี่ชั่วโมงอ่ะนะครับสี่ชั่วโมงตอนนี้นะครับก็ระยะสั้นเนี่ยนะครับเขาก็กลับขึ้นมายืนอยู่บน cloud ได้แล้วยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้ทั้งหมดด้วยนะครับแล้วก็ cloud ที่ predict อนาคตเนี่ยยังมองว่านะครับน่าจะเป็นขาขึ้นอยู่ฉะนั้นนะฮะถ้าเกิดมีการย่อของราคามาเนี่ยนะครับในระยะนี้เราก็ยังมองว่าเป็นการย่อเพื่อไปต่อนั่นเองนะครับผมนะฉะนั้นจุดที่น่าสนใจของตัวราคาทองที่จะไปซื้อรับมีดคมๆรอซื้อหน่อยเนี่ยส่วนใหญ่นะครับยังไงยังไงเราก็ต้องไปซื้อบริเวณกลุ่ม cloud เพื่อที่จะได้ราคาที่ดีที่สุดนะนะครับอย่างน้อยๆนะครับสามสามหกห้านะครับผมนะสามสามห้าศูนย์เป็นจุดที่น่าจะไปรอ buy เลยนะครับสำหรับใครที่รอถูกๆหน่อยนะครับแต่สำหรับใครที่ trading แบบสั้นๆเลยรายชั่วโมงจ๋าเลยนะครับผมนะท่านอาจจะต้องไปรอแถวๆแนวรับระยะสั้นนะครับก็คือแนวต้านที่เพิ่งเบรกขึ้นมาคือคือสามสามเจ็ดห้าเนาะนะครับฉะนั้นสั้นๆวันนี้นะครับเล็งที่สามสามเจ็ดห้าถึงประมาณสามสามหกศูนย์นะครับน่าสนใจนะครับตรงนั้นราคาทองไทยอยู่แถวประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนะฮะนี่เป็นแบบสายสั้นนะนะครับส่วนใครที่เอ่อพอได้มีกำไรนะครับหรือมีการซื้อเข้ามาก่อนหน้านี้นะครับต้นทุนนะครับอยู่แถวๆประมาณ สามสามห้าศูนย์ สามสามหกศูนย์ สามสามเจ็ดศูนย์ เนี่ยท่านอยากจะแบ่งขายทำกำไรอยากจะขายได้ก่อนก็เชิญนะครับผมเพราะตอนนี้นะครับในส่วนของตัว อาร์ เอส ไอ เห็นไหมครับกราฟสีม่วงด้านล่างเนี่ยนะครับวิ่งเข้าสู่บริเวณกรอบบนนะครับนั่นหมายความว่ากรอบบนก็คือเขต overbought นะครับส่วนใหญ่ถ้ามาแตะกรอบกรอบบนเนี่ยนักลงทุนจะพิจารณาขายมากกว่า buy นะครับผมนะฉะนั้นนะครับเป้าขายวันนี้ สามสามแปดห้า นะครับตีเป็นราคาฝั่งรับซื้อคืนทองทองทองไทยเนี่ยอยู่ที่แถว ห้าหมื่นสองพัน นะครับ สามสามเก้าห้า ให้อีกระดับหนึ่งนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย นะครับหรือนะครับเป้าสูงสุดที่เรา forecast ไว้ก็คือประมาณ สามพันสี่ร้อยเก้า เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสองพันสองร้อย บาทนะครับฉะนั้นนะครับกรอบขายสำหรับวันนี้เนี่ยจะมองแถวๆประมาณ ห้าหมื่นสองพัน ถึงประมาณ ห้าหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับฝั่งซื้อนะครับอาจจะต้องรอราคา drop มาแถวๆประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผมนะถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ สำหรับใครที่มีทุนนะครับที่ต่ำกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ดู stop ตรงนี้ก็ได้ครับถ้าเกิดว่ายังไม่เคลื่อนไหวต่ำกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยก็สามารถถือต่อได้นะครับผมนะฮะแต่ถ้าใครมีทุนใกล้ๆ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ถ้าเริ่มจะ drop ลงมาอาจจะแบ่งขายล็อกขายทำกำไรนะครับผมนะฮะนี่ก็คือภาพรวมนะครับในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนทองคำสำหรับวันนี้นะครับผมนะฮะ
เทรดทองออสสิริสซื้อง่ายขายไว เริ่มต้น หนึ่ง บาททอง ซื้อขายราคาเรียลไทม์ฟรีค่าบล็อกเพิ่มโอกาสทำกำไรคูณ สอง ที่ปรึกษาการลงทุน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง